สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Gamesixtv แล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำทริคดีๆหรือว่าอ่า เพิ่ม skill ในการเล่นให้มันสูงขึ้นนะครับ skill ในการเล่นก็คือเพิ่มระดับพลังของตัวเองแล้วก็ movement skill หลายๆ อย่างนะครับ ก็ เอาง่ายๆคือ Life skill ที่ทำแล้วจะได้ skill ต่างๆในในเกมนะครับ แล้วก็วิธีหายังไงนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ตั้งแต่รอบเอ้ยตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตอนแรกเราต้องมาตรงตรงนี้ก่อนเลย ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วถูกไหมฮะว่าตรงเนี้ย ตอนแรกที่เราเกิดมามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมประมาณเนี้ยอยู่แถวๆนี้อ่าแล้วจะมีตัวไอ้แก่คนเนี้ยที่มันดีดพิณเนี่ยดีดกีตงกีตาร์หรือพิณนี่แหละอ่ะ นี่ตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ส่วนตัวผม ก็ รู้มาไม่นานเหมือนกัน แต่ก็ขนาดไม่นานนะ แต่ก็หมดละ <laughs> เก็บจนหมดแล้วครับ จริงๆใช้เวลาเก็บไม่นานนะครับ ถ้าเรารู้วิธีเก็บมันนะครับ ผมเหลืออีกแค่สอง skill ผมก็จบแล้วครับ แล้วตอนสุดท้ายมันก็จะได้ไอ้ตัวซ่อมระฆังนะครับทำให้บอสมันโดน nerf ลงนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้ อย่างแรกเลยนะครับที่มันจะได้ก็คือ อ่า มันจะได้หินอัพ skill ด้วยนะครับ หินอัพ skill ที่เอาไว้กด หลบแล้วก็บล็อก อ่า คล้ายๆเคาน์เตอร์แหละครับ อ่า แล้วก็จะได้พวก max เนี่ยครับ max เพิ่มในการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบถึกขึ้นอึดขึ้นนะครับแล้วได้มากมายเลยครับ อันนี้คือสำคัญมากๆสำหรับเกมนี้นะครับ ให้เราได้เก่งขึ้นเยอะมากๆนะ ดามง damage เลือดเพิ่มขึ้นเกราะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า เราจะได้พวกนี้ด้วยนะครับ อ่ะ งั้น เรามาดูก่อนว่าหลักๆ แล้วคือมันจะได้ skill อะไรที่ดีๆบ้างนะครับ นี่เลย กดไปที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ movement skill ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย อันนี้คือ ต้องมีนะทุกคนจริงๆ ผมว่าต้องมี บางเมืองมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะลอยได้ถูกไหมครับ ก็ใช้นิทาน wall wall run แทนนะครับ แล้วคือ ดีมากๆนะครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วแบบเห็นได้ได้ชัดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะครับ ถ้าเราวิ่งเร็วแล้ว อันนี้คือไต่กำแพงได้ด้วยนะครับโอ้โห คือสำคัญมากๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูนะทุกคน คือมันสำคัญมากๆ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โดดไกลด้วยนะ อันนี้เราแค่กด shift ธรรมดานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ แล้วโดด โห โดดไวด้วยนะ แล้วหลอดเราอ่ะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ในการวิ่งแล้วลดช้ามากๆนะครับ เห็นไหม โห ประมาณนี้เลยครับทุกคน อ่า แล้วมาดูวิธีการหาแล้วกัน วิธีการหาคือเราหาจากใน map ของแต่ละเมืองแหละถูกแล้วครับแต่คือเราจะหาให้มันรู้เราจะรู้ได้ไงว่า มันครบแล้วหรือยังอ่าจะครบแล้วหรือยัง เรามาเริ่มจากตรงนี้เลยเห็นไหมที่ผมกดนะครับ กดตัว M ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ด้านซ้ายมือนะครับของเมืองอันนี้เลยนะครับปึ๊บเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เมืองแรกนะครับ เห็นปะเราสามารถเช็คได้นะครับว่า อันนี้ครบหรือยัง อันนี้ครบหรือยังนี่ครับ ก็คือตัวนี้ก็คือหลักๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ของผมครบแล้วนะครับ เมืองแรกเห็นไหม แล้วก็ นี่ถ้าถ้าจะได้แบบว่าเข้าใจง่ายก็คือกดมาเมืองที่สองเห็นไหมครับ เนี่ยนี่ก็ครบแล้ว คือของพวกนี้เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม พวกนี้คือเราจะรู้เลยว่าอันไหนครบแล้วไม่ครบบ้าง อันไหนครบแล้วหรือไม่ครบนะครับ <laughs> ประมาณนั้น เนี่ยแล้วก็มีเรียนวิชงวิชาดาบด้วยนะครับ เราสามารถเช็คได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ของแต่ละเมืองนะครับ จะได้เก็ตกันง่ายๆ แต่คลิปนี้ผมจะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับสำหรับคนที่เขาแบบไม่ไม่ได้อยากแบบ ดูคลิปนานๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ขออธิบายแบบสั้นๆ แล้วเข้าใจความง่ายๆ สงสัยตรงไหนก็สอบถามใต้คลิปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ทริคดีๆ แล้วแล้วผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะครับ ถ้ามีทริคดีๆนะครับผม อันนี้ผมจะพูดสดไปเลยนะครับ อาจจะกระตุกกระตักไปนิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นไม่ได้กดแชร์ให้ด้วยก็ได้ครับ แชร์ให้คนอื่นได้ รับรู้เรื่องราวของในเกมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะมาแนะนำทริคดีๆอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ